วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเวียงสะมาที่ตลาดเปิดท้าย เป็นตลาดนัดนะฮะตลาดนัดตอนเย็น
ปิดปกติ8 บาทจ้า ไม่ได้จ้า
นี่คือลูกจำปาดะครับ ผลไม้ที่ผมตามหามานาน ในที่สุดก็เจอนะครับ นี่จำปาดะ
เกือบจะ70แล้ว65 บาทพอนะ
อ๋อ ครับ65 บาท
ถ่ายแม่ค้าด้วยฮัลโหล
ขายแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ฮัลโหลค่ะ
ในถุงเนี่ยก็ มี4 ลูกนะครับ ลูกละประมาณเกือบกิโลเขาขายกิโลละ20 บาท ทั้งหมดนี้ก็ ผมซื้อมา60 บาทครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองผ่าดูนะครับว่าเนื้อในเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับเมื่อผ่ามาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะฉีกออกมาให้หมดเลยนะครับอุ้ย ชิมนะครับผมจะลอง ก็จริงๆใช้มือหยิบก็ได้นะครับแต่ว่ามือผมเลอะไอ้ครับผมก็เลยใช้ส้อมดูแล้วจะเป็นผู้ดีนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่คือที่ผมแกะเม็ดออกแล้วนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ หวานหอมนะครับท่านผู้ชม มันรสชาติจะคนละอย่างกับขนุน คือลักษณะของ จำปาเนี่ยมัน เนื้อจะ นิ่มกว่าเวลาสุกแล้วมันก็จะเป็นใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการกินจำปาดะเนี่ยก็มี2แบบแบบหนึ่งก็คือกินสดแบบนี้เลยนะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ การทานเละๆแบบนี้นะครับเขาก็จะไปชุบแป้งทอดคล้ายๆกับ กล้วยแขกนะครับร้านที่ขายกล้วยแขกเมื่อถึงฤดูที่มีจำปาดะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีจำปาชุบแป้งทอดเหมือนกันนะครับโอ้ยนี่ไงจำปา
โอ้ยครับงดไม่ได้ไปเอาสิ วันไหนก็มาไม่ได้มา
เจอแล้วจำปาทอด จำปาดะทอด
จำปา5 เม็ด 20ครับ
5 เม็ด 20
120 บาท
จำปาดะนะครับ ผลไม้ที่ ผมตามหานะครับ เพราะว่าหากินไม่ได้ทุกหน้านะครับ จะมีแค่เฉพาะ ช่วง เดือนกรกฎาจนถึง ประมาณเดือนมกรานะครับ ก็จะหมดหน้าจำปา จากนั้นก็ต้องรออีก ก็จบการแนะนำผลไม้ประจำถิ่นภาคใต้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ นี่คือต้นจำปาดะนะครับ
นู่นลูกมัน
เดี๋ยวผมซูมให้ดูลูกนะครับ นี่นะครับ ลูกที่เห็นแดงๆนะครับ นี่ครับ นี่คือใบลักษณะเป็นใบแบบนี้นะครับ นี่ และนี่ก็คือลำต้นของต้นจำปาดะนะครับ นี่ หวานเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหน ไปไหนเห็นอะไร มานี่